พี่น้องคณะอุบาสกอุบาสิกาพี่น้องสายบุญสายศรัทธาได้ร่วมในพิธี นะครับเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อพระไสยนะครับ ซึ่งทางคณะเจ้าภาพใหญ่ นะครับเจ๊บัวเงินนะครับเจ้าภาพใหญ่ นะครับก็ขอเชิญรวมไปถึงพี่น้องสายบุญสายศรัทธาท่านที่เคารพทุกท่านนะครับส่วนทางด้านคณะสงฆ์ครับที่ประกอบศาสนพิธีการกราบอาราธนานิมนต์ท่านได้รับฉันภัตตาหารเพล นะครับ บริเวณด้านหลังศาลาการประเรียนนะครับฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับวันนี้ก็ต้องขอนมัสการกราบขอบพระคุณในความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านนะครับพระราชเกียรติสิทธิสุนทรหลวงพ่อเจ้า
อุบาสกคุณแม่อุบาสิกานะสายบุญสาย
ปะโทตติสุตากาตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุขโน โวจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมัง จากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิยติเตปทัง ปทากินานิกาตวานรพันตาเท ปทากิเน
สาธุ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนไวยาวัจกร และโดยอนุมัติของเจ้าคณะอำเภอภูเขียวจึงแต่งตั้งให้ นายสมทรงโคตรภูเขียว นายศักดิ์ผมเงิน นายสุภชัยวันทาเขียวและนายนิยมมิ่งภูเขียวเป็นไวยาวัจกรวัดราชสามัคคีตำบลกวางโจนอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิมีอำนาจหน้าที่ตามความในข้อสี่แห่งกฎมหาเถรสมาคมดังกล่าวข้างต้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสั่งณวันที่ ยี่สิบ เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระครูสันติประชาธรรมเจ้าอาวาสวัดราชสามัคคีเจ้าคณะตำบลกวางโจนในลำดับนี้เรียนเชิญท่านที่ได้รับการแต่งตั้งนะครับ
เรียนเชิญท่านอบตเม็ดเงินนินบรรพตสมาชิกสภาอบตบ้านหนองสะเดา นะครับและเรียนเชิญท่าน อาจารย์พิริยาสร้อยขุนทศนะครับจากทางด้านศูนย์สกร ตำบลกวางโจนครับเก้าท่านในชุดแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณครูพิริยาอยู่ไหมครับ
แม่อาบไลน์ก็ขยันนะ เย็นแล้ว
ชุดที่สองครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่รอราชไกรราชผู้ใหญ่บ้านบ้านนาล้อม นะครับท่านผู้ใหญ่อนุชาบริเขียวครับผู้ใหญ่บ้านบ้านทองสำราญท่านผู้ใหญ่บัวสอนพรานิสงครับผู้ใหญ่บ้านบัวพกเวียนหมู่ที่สองท่านผอทิพรัตน์คงนาวัง ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขออนุญาตพร้อมกันทั้งเก้าท่านก่อนนะครับสักครู่นะครับ ทองเติมธนรัตน์สารวัตรกำนันตำบลกวางโจร ท่านที่สี่เรียนเชิญท่านดาวเทียมต้องเดชแพทย์ประจำตำบลกวางโจรท่านที่ห้าเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ชาติชายประสานเชื้อผู้ใหญ่บ้านบ้านเมืองทองหมู่ที่สองท่านที่หกเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่กิติยาพรบุญมาศผู้ใหญ่บ้านบ้านกวางโจรหมู่ที่สี่